สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ <laughs> คือลือน่ะ <laughs> ผมไม่เข้าใจจริงเลย เฮ้ย <laughs> ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูและเพื่อนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับภาษีการรับมรดกนะคะ มาฟังได้เลยค่ะ ภาษีการรับมรดกเป็นภาษีที่เก็บจากมูลค่ามรดกที่ทายาทแต่ละคนได้รับจากกองมรดก โดยที่ผู้รับมรดกเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษี และมักจะมีการกำหนดค่าลดหย่อน และอัตราภาษีที่เป็นประโยชน์กับผู้รับมรดกที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้ตาย ทำให้ผู้รับมรดกที่มีความใกล้ชิดกับผู้ตายมีภาระภาษีที่น้อยกว่าผู้รับมรดกแต่ละคนมากกว่า เพราะรับภาระภาษีตามสัดส่วนมูลค่าของมรดกที่ตนได้รับ 2 นะคะ ความหมายของภาษีการรับมรดก ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กล่าวไว้ว่า เมื่อบุคคลใดตาย มรดกของบุคคลนั้นย่อมตกทอดแก่ทายาททันที กองมรดกของผู้ตายย่อมตกทอดแก่ทายาทโดยสิทธิตามกฎหมายหรือโดยพินัยกรรม 1. ทายาทโดยสิทธิตามกฎหมายได้แก่ ผู้สืบสันดาน บิดามารดา พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกัน ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา ตามลำดับที่กฎหมายกำหนดไว้ 2. ทายาทโดยพินัยกรรมได้แก่ ผู้รับพินัยกรรมค่ะ ต่อมานะคะ ผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีการรับมรดก ก็มี 1. บุคคลธรรมดาได้แก่บุคคลดังต่อไปนี้ คือ บุคคลผู้มีสัญชาติไทย 2. บุคคลธรรมดาผู้มิได้มีสัญชาติไทยแต่มีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง 3. บุคคลธรรมดาผู้มิได้มีสัญชาติไทยแต่ได้รับมรดกอันเป็นทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทย 2. นิติบุคคลที่มีสัญชาติไทยได้แก่ นิติบุคคลที่ถือว่าเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยตามพระราชบัญญัติภาษีการรับมรดก พ.ศ. 2559 ดังต่อไปนี้ 1. เป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทย 2. นิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายในประเทศไทย 3. เป็นนิติบุคคลที่มีผู้ที่มีสัญชาติไทยถือหุ้นเกิน50%ของทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้ว 4. เป็นนิติบุคคลที่ผู้มีสัญชาติไทย เป็นผู้มีอำนาจบริหารกิจการแก่นกึ่งหนึ่งของคณะบุคคล 3. กรณีผู้ที่ได้รับมรดกเป็นนิติบุคคลที่มิได้ถือว่าเป็นบุคคลผู้มีสัญชาติไทยตามข้อ 2 แต่ได้รับมรดกอันเป็นทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทยให้เสียภาษีจากทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทย ต่อมานะคะก็เป็น ทรัพย์สินที่ต้องเสียภาษีการรับมรดกนะคะ มีดังนี้ก็คือ 1. อสังหาริมทรัพย์ 2. หลักทรัพย์ตามกฎหมายว่าด้วยหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 3. เงินฝากหรือเงินอื่นใดที่มีลักษณะอย่างเดียวกัน ซึ่งอยู่ในประเทศไทยที่เจ้ามรดกมีสิทธิเรียกถอนคืน หรือสิทธิเรียกร้องจากสถาบันการเงิน หรือบุคคลที่ได้รับเงินนั้นไว้ 4. ยานพาหนะที่มีหลักฐานทางทะเบียน 5. ทรัพย์สินทางการเงินที่กำหนดเพิ่มขึ้นโดยพระราชกฤษฎีกาค่ะ
การยกเว้นภาษีการรับมรดก 1. บุคคลผู้ที่ได้รับมรดกที่เจ้ามรดกแสดงเจตนา หรือเห็นว่ามีความประสงค์ให้ใช้มรดกนั้นเพื่อประโยชน์ในกิจการศาสนา กิจการศึกษา หรือกิจการสาธารณประโยชน์ 2. หน่วยงานของรัฐและนิติบุคคลมีวัตถุประสงค์เพื่อกิจการศาสนา กิจการศึกษา หรือกิจการสาธารณประโยชน์ 3. บุคคลหรือองค์กรระหว่างประเทศ ตามข้อผูกพันที่ประเทศไทยมีต่อองค์กรสหประชาชาติ หรือตามกฎหมายระหว่างประเทศ หรือตามสัญญา หรือตามหลักถ้อยทีถ้อยปฏิบัติต่อกันกับนานาประเทศ อัตราภาษี ให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีคำนวณและเสียภาษีในอัตราร้อยละ 10 ของมูลค่ามรดกในส่วนที่ต้องเสียภาษี แต่ผู้ที่ได้รับมรดกเป็นบุพการีหรือผู้สืบทอดสันดานในภาษีในอัตราร้อยละ 5 ของข้อมูลมรดกสุทธิที่ต้องเสียภาษี การยื่นแบบและการชำระภาษีการรับมรดก ผู้มีหน้าที่เสียภาษีการรับมรดก ให้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีการรับมรดกและชำระภาษีภายใน 150 วัน นับแต่วันที่ได้รับมรดกที่เป็นเหตุให้มีหน้าที่เสียภาษี โดยให้พิมพ์จากระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากร และสามารถยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษี ณ สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาใดแห่งหนึ่ง หรือ ณ สาขาอื่นใดตามที่อธิการกำหนด การผ่อนชำระภาษีรับมรดก 1. การขอผ่อนชำระภาษีภายใน 2 ปี ให้ได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม สำหรับเงินเพิ่มที่อาจคำนวณได้ตลอดระยะเวลาการผ่อนชำระภาษีนั้น 2. การผ่อนชำระที่เกินกว่า 2 ปี แต่ไม่เกิน 5 ปี ให้เสียเงินเพิ่มร้อยละ 0.5 ต่อเดือน 3. การผ่อนชำระภาษีสามารถผ่อนชำระให้เสร็จสิ้นก่อนกำหนดเวลาที่ขอผ่อนชำระภาษีได้ 4. กรณีผู้ผ่อนชำระภาษีผิดนัดชำระภาษีงวดใดงวดหนึ่ง ผู้ผ่อนจะหมดสิทธิการผ่อนชำระภาษี และต้องชำระภาษีที่ค้างอยู่ทั้งจำนวนพร้อมเงินเพิ่ม การขอคืนเงินภาษีการรับมรดก ผู้มีสิทธิได้รับคืนภาษีการรับมรดกที่ยื่นคำร้องขอคืนภาษีการรับมรดก โดยใช้คำร้องขอคืนเงินภาษีอากร เป็นแบบคำร้องขอคืนเงินการรับมรดก ภายใน 5 ปี นับแต่วันชำระภาษีทั้งหมด ต่อเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาแห่งใดแห่งหนึ่ง พร้อมด้วยเอกสารหลักฐานดังต่อไปนี้ 1. ใบเสร็จรับเงินภาษีการรับมรดก 2. หลักฐานแสดงการเสียภาษีการรับมรดกไว้เกิน 3. หลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่ขอคืน
การอุทธรณ์ภาษีการรับมรดก
หากไม่เห็นด้วยกับผลการประเมินภาษี
ของเจ้าพนักงานประเมินให้มีสิทธิอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการอุทธรณ์ได้ภายในกำหนดเวลา 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งการประเมินภาษี ให้ยื่นแบบคำอุทธรณ์ ภม.6 โดยพิมพ์จากระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากร และสามารถยื่นแบบคำอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการอุทธรณ์ ณ สถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ดังต่อไปนี้ 1. สำนักอุทธรณ์ภาษี กรมสรรพากร 2. สำนักงานสรรพากรภาคแห่งใดแห่งหนึ่ง 3. สำนักงานสรรพากรพื้นที่แห่งใดแห่งหนึ่ง บทกำหนดโทษ 1. บุคคลธรรมดา วงเล็บ 1 หากไม่ยื่นแบบแสดงรายการภาษี ภม.60 ไม่มีเหตุอันสมควร ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน 500,000 บาท วงเล็บ 2 หากไม่ปฏิบัติตามหมายเรียกหรือคำสั่งของเจ้าพนักงานประเมิน หรือไม่ยอมตอบคำถามของเจ้าพนักงานประเมิน หรือของประธานคณะกรรมการการอุทธรณ์ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน วงเล็บ 3 หากทำลาย ย้ายไปเสีย ซ่อนเร้น หรือโอนไปซึ่งทรัพย์สินถูกยึดหรืออายัดให้แก่บุคคลอื่น ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี และปรับไม่เกิน 400,000 บาท วงเล็บ 4 หากจงใจยื่นข้อความเท็จ ให้ถ้อยคำเท็จ ตอบคำถามด้วยถ้อยคำอันเป็นเท็จ หรือนำพยานหลักฐานเท็จมาแสดงเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียภาษี หรือให้ความเท็จโดยเจตนาละเลย โดยฉ้อโกง หรือใช้อุบาย โดยวิธีการต่างๆ หลีกเลี่ยง หรือพยายามหลีกเลี่ยงการเสียภาษี หรือแนะนำหรือสนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำดังกล่าว ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 2. นิติบุคคล หากผู้กระทำความผิดเป็นนิติบุคคล ให้กรรมการผู้จัดการ ผู้จัดการ หรือผู้แทนของนิติบุคคล ต้องรับโทษโดยถือว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดของนิติบุคคลนั้น วิธีการคำนวณภาษี การคำนวณภาษี ตัวอย่าง นายประหยัดมีบิดาชื่อประยุทธ์ มีทรัพย์สินดังนี้ มีเรือดำน้ำ 1 คัน มูลค่า 20 ล้านบาท และเงินฝาก 2,000 ล้านบาท และมีเงินสด 100,000 ล้านบาท ถ้านายประยุทธ์เสียชีวิต แล้วนายประหยัดจะต้องเสียภาษีรับมรดกเท่าไหร่ ทรัพย์สินที่ต้องเสียภาษี ที่ดิน บ้าน ตึกอาคาร หุ้น ธนบัตร หน่วยลงทุน รถยนต์ เครื่องบินส่วนตัว เงินฝาก วิธีการคำนวณ มูลค่ามรดกที่ได้รับทั้งสิ้น ลบด้วยภาระหนี้สินที่มากับมรดก ลบด้วยมูลค่ามรดกที่ไม่ต้องเสียภาษี มูลค่ามรดกที่ได้รับ หมายถึงทรัพย์สินทั้งหมดของนายประยุทธ์ ไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำ 1 ลำ มูลค่า 20 ล้านบาท เงินฝากจำนวน 2,000 ล้านบาท และเงินสดจำนวน 100,000 ล้านบาท นำมารวมกันได้เท่ากับ 102,020 ล้านบาท ภาระหนี้สินที่มากับมรดกในโจทย์ข้อนี้เท่ากับ 0 บาท มูลค่ามรดกที่ไม่ต้องเสียภาษีเท่ากับ 100,000 ล้านบาท บวกกับ 100 ล้านบาท แล้วนำมาลบกับมูลค่ามรดกที่ได้รับ แล้วจะได้มูลค่ามรดกที่ต้องเสียภาษีเท่ากับ 2,020 ล้านบาท ขั้นต่อไป มูลค่ามรดกที่ต้องเสียภาษี คูณกับอัตราภาษี มูลค่ามรดกที่ต้องเสียภาษีเท่ากับ 2,020 ล้านบาท อัตราภาษี 1. เป็นบุพการีหรือผู้สืบสันดานเท่ากับ 5% 2. ไม่ได้เป็นบุพการีหรือผู้สืบสันดานเท่ากับ 10% อัตราภาษีเท่ากับ 5% แล้วนำมูลค่ามรดกที่ต้องเสียภาษีเท่ากับ 2,020 ล้านบาท คูณด้วยอัตราภาษี 5% แล้วจะได้ภาษีเท่ากับ 101 ล้านบาท สรุปนายประหยัดมีภาษีมรดกที่ต้องจ่ายเท่ากับ
101 ล้านบาท
และที่กลุ่มของพวกเรานะคะได้กล่าวมาก็คือภาษีการรับมรดกนะคะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ